ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม <laughs> พามาเบิ่งไก่นะครับ สิเห็นบ่เนาะไก่นี่เนาะ <laughs> มาตอดตีนพี่น้องเลย ครับผม มาหาตอดขาตอดตีนอยู่นี่ครับ นะครับ ไก่ไข่นะครับผม เมื่อวานนี้ฝนตกนะครับ จื้นแฉะไปเลยนะครับผม นะครับ ไก่ไข่ เลี้ยงไว้35ตัวนะครับผม35ตัวเลยพี่น้อง อาจจะเสียงดังแน่นะครับเขาก็ฮ้อง นะครับ35ตัวครับผม นี่ได้จากหน่วย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะครับ อันนี้เวลาอยู่ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับผม นะครับจะได้ไข่มาแล้วนะครับ นะครับ จะเป็น เลี้ยงหัวอาหารนะครับผม เป็นหัวอาหารหลักเลยนะครับ ค่าหัวอาหารเดือนหนึ่งประมาณสอบหนึ่งเดือนหนึ่งประมาณ4สอบนะครับผม เดือนหนึ่งได้อยู่ประมาณ4สอบ นะครับ ไก่ก็ถือว่าไข่บ่ค่อยเต็มปานใดนะครับมันก็ไข่ได้คือเก่าอยู่นะครับ18หน่วย20หน่วยอยู่คือเก่านะครับ อาหารใส่เป็นอาหารสูตรนี้นะครับ นี่นะครับ อย่างบุนี่ นะครับผม อาหารไก่ไข่นะครับ ข้างล่างเป็นอาหารป่า อาหารไก่ไข่นะ จะได้มาเก็บไข่แล้วครับมื้อนี้ นะครับ ไข่ เดี๋ยวนี้ ผมขายไข่ผมขายขึ้นราคานะครับ เป็นแผงละ100นะครับแต่ก่อนผมขายแผงละ80 บาท นะครับ <laughs> แผงละ80 บาทขายบ่บาทบ่ไหวเลยนะครับ ไข่บ่พอเลยนะครับ เก็บไข่นี่ แทบจะเก็บบ่ทันครับผมบ่ทันคนขายนะครับ แผงละ80 บาท ผมก็เลยเพิ่มขึ้นมาเป็นแผงละ100แหมอย่ามาตอดมือ <laughs> เพิ่มขึ้นมาเป็นแผงละ100นะครับผม ก็ยังได้ขายอยู่คือเก่านะครับ เพราะว่าที่ผมขึ้นนะครับราคาหัวอาหารมันขึ้นนำนะครับ แล้วก็ผมมาคิดเบิ่งแล้วแผงละ80 บาทนะครับผมเลี้ยงหัวอาหารล้วนเลยนะครับ เพราะว่า มันก็ไปนั่นเบิ่งว่าให้หำหลายมันก็บ่ดีนะครับ ซึ่งคันผมให้หำหลายมันก็ได้ลดต้นทุนได้หลายเติบนะครับ เพราะว่า บ้านผมมีโรงสีนะครับ แต่ให้หำหลายมันก็บ่ได้นะครับ เพิ่นว่ามานะครับ ก็เลยได้ใส่หัวอาหารเลย มาคิดเบิ่งแล้ว ไอ้แผงละ80 บาทมันบ่ได้หยังครับผม เดือนหนึ่ง อาหารสี่สอบ สอบละ เดี๋ยวนี้มันสอบละเท่าไหร่วะ 300 กว่าบาทหรือ 400 กว่าบาทวะ ตอนนั้นผมไปซื้ออยู่นะครับ ผมจำราคาบ่ได้นะครับ ราคาหัวอาหารนะครับ คิดเบิ่งแล้ว นะครับ ไก่ 2 มื้อจะได้แผงหนึ่งนะครับ <laughs> คิดเบิ่งแล้วได้ พอดีเลยครับผม พอดีกับ ค่าหัวอาหารนะครับ ก็เลยบอกแม่เราว่า เพิ่มขึ้นซะแม่ว่า เพิ่มขึ้นเป็นแผงละ 100 ซะ ซั่นดอก นะครับ มันค่อยสิได้ค่าเฮามาเบิ่งแหน่ ค่าเฮามาเกียแหน่นะครับ ค่าหัวอาหาร ค่าเฮาเบิ่งได้แหม <laughs> แม่นบ่ครับพี่น้อง อันนี้ เลี้ยงมาก็ส่ำเลี้ยงให้เพิ่น เลี้ยงไข่ให้เพิ่นกินซื่อๆ นะครับ บ่ได้ค่าเบิ่งค่าหยังนะครับ คันสมมุติว่า เฮาขึ้นเป็นแผงละ 100 มันก็ยังได้อยู่นะครับ ได้อยู่ประมาณพันหน่อยๆ 1,200 1,100 1,200 ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามัน 2 มื้อได้แผงหนึ่ง 2 มื้อได้แผงกว่าๆ นะครับผม เพราะว่ามันได้ 18 หน่วย 20 หน่วย 18 ฟอง 20 ฟองต่อวันนะครับ มันก็ อันนี้ที่เห็นในนั้นแม่เราเก็บไปแล้วนะครับ หน่วยหนึ่ง เพราะตอน 10 โมงแม่เราออกมานะครับ ออกมานา เรามาเบิ่ง เรามาเจียนี่แหละครับ เจียไก่ เจียไก่ เจีย ปลาแล้วนะครับ เราก็เก็บไปแล้วนะครับ นั่นยังอยู่ 13 หน่วย เดี๋ยวผมจะเก็บไปอีกนะครับ ได้สามแผงสี่แผงแล้วนะครับ เพราะว่าผมกลับบ้านผมเลยบอกแม่ว่า ผมเลยบอกแม่เราเอาไว้ให้นะครับผม เพราะว่าไปพุ้นมันก็ซื้อแพงนะครับ ผมก็สิเอาไปพุ้น เอาไปชลบุรีนำนะครับผม ก็สิได้เดินทางมื้ออื่น นะครับ ถามว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ดีบ่ ผมว่าดีอยู่นะครับผม ก็ดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าบ่สู้ ปลูกนะครับผม ปลูกดีกว่านะครับ เพราะว่าเฮาเลี้ยง เฮามีต้นทุนหลายนะครับ สมมุติว่าเฮาปลูกนะครับ สมมุติว่าปลูกบัก ปลูกกล้วยปลูกมะกอนะครับ ต้นทุนมีแค่หน่อ มีแค่ต้นมัน แล้วก็หดน้ำนะครับ ส่ำนั้นนะครับผม บ่ได้เบิ่งหยังหลายนะครับ แต่ไก่นี่ อาหารนี่เปลือง <laughs> อาหารนี่เปลืองเลยนะครับผม เปลืองนะครับ แต่ก่อนที่ผมเคยเลี้ยง ผมเลี้ยง 10 ตัวนะครับ ก่อน 2-3 ปีที่แล้วนะครับ ผมให้เป็นข้าวเปียกนะครับ ข้าวเปียกข้าวปลายแล้วก็ฮำผสมนะครับ ตอนนั้นที่พอผมอยู่นะครับ พอผมเลี้ยงนะครับ ให้กินส่ำนั้นนะครับผม แล้วแต่สิไข่บ่ไข่นะครับผม ก็คือว่าบ่ต้องซื้อหัวอาหารนะครับ ซื้อมาถุงหนึ่งได้ 2 เดือน 3 เดือน หยอดใส่คือจั่งผงชูรสนะครับ <laughs> หยอดใส่คือจั่งผงชูรสเฮาตำส้มนี่แหละครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกนำแน่ ตัวนั้นสิเบิ่งจะเป็นเงาๆ นะครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งดูมันเงาหรือไปซื่อๆ นะ อึด โอ้ เป็นหยังน้อ คือเป็นเงาๆ นะ ขึ้นไปง้อยเลยครับผม ไข่กับลูกนี่นะครับผม มีอยู่นะ ประมาณนะครับ ไข่เบอร์ ถือว่าใหญ่ครับผม นะครับ เบอร์กลางๆ ไข่ใหญ่เลยนะครับผม นะครับ แต่ก่อนขายแผงละ 80 พี่น้อง ญาติกันครับผม จองไว้คนละสองแผงสามครับผม <laughs> ก็ผมก็คิดว่ามันหน่วยใหญ่แล้วนะครับ ก็เลยขายแผงละ 100 นะครับผม ได้พอค่าเบิ่งค่าหยังแน่นะครับผม คือฮ้องว่าตัวนี้ก็จะเข้าไปไข่ แปลกอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไข่ใส่แต่สีชมพูครับผม เบิ่งสีเขียวนะครับ บ่มีไข่จักหน่วยนะครับผม ไข่ใส่อยู่แต่อันเดียวนะครับ <laughs> เอานะครับ โอ้ เขาฮ้องเขาดีมาไข่นะครับผม ครับ มื้อนี้ก็บ่ได้กวนเขาแล้วเนาะครับเนาะ <laughs> ครับ เป็นคลิปสั้นๆ คือเก่าครับผม ครับ สวัสดีครับ